โอ้เขานึกว่าสิข่อยเกือบข่อยใส่เนาะ
ที่แรกว่าจะบ่แหม่มานาใส่หล่ะ
นี่ข่อยมาแล้ว เกือบข่อยใส่อีหลี
เดี๋ยวว่านาใช้เต้นเนาะ
ที่แรก ที่แรกว่าก็จะเอามาให้มานาใส่หล่ะ
บ่
แม่น
โอ้สุดน้องอิงบ่ ทั้งเนาะ
พอมาน้องพลอย
อันแคบ
ล้างล้าง
เออเดี๋ยวละพวกมันนี่บ่มีปี มันนี่มีอันเป็นพื้นเรียบเลยมึง
เอาเอาหอยนุกหมู
วันนี้เป็นมันอะไรไม่อันมานะจ๊ะ
มาไรไม่อันนาน้องมัน สิเป็นรูปแบบใดทรงใดรอติดตามรอลุ้นเบิ่ง อะไรนะเธอ ห้ามเอาอันนั้นเธอขึ้นมาเนี่ยนะ
อันใด
ปลั๊กไฟนะเอา
เป็นอย่างไม่เป็นอย่างเลย
มันอันนั้นอย่ามันถึง ไฟยังไม่มานะพี่น้อง
อันนี้ มาอะไร โอ้ไฟยังมามาอยู่
ถอดเกิบกันเถอะมันจะเปลี่ยน
นี่ลืมเขาซีวิน
เซเว่น
ลืมสื่อครีม
เซเว่นบ่มี
บอลลืมอันเขาซีวิน
วันนี้อยู่อยู่ที่อะไรนะ
S อหย่างวะ
<laughs> ฮะ
มันเป็นภาษาอังกฤษมันลืมอ่ะ รู้แต่ว่า
คือหมองนี่บ่เคยคือบ่ค่อยมาถึงมาเนี่ย
อยู่มาบตะนคร
จากบ่เคยบ่เคยมาไอ้แค่บ่เคยมา
เบิ่งเยอะในอันสถานที่คือเป็นกว้างแต่มันคืออีหลีเขียน
พื้นที่แคบเด้อพี่น้องรีบมาเด้อเดี๋ยวบ่มีหม่องยืนเด้
บ่มีหมองนั่งละตอนนี้นะ มีแต่หมองนอน มีแต่หมองนอนไง
อยู่มืดๆไปก่อนนะ
คันคันคัน นำอีหยัง
มื้อนี้เขาเลิกตีสาม เลิกงานก็สิได้ยิงขึ้นกรุงเทพเลย ยิงกลับกรุงเทพเลย
ตรงข้ามโรงกลั่น เอส พี อาร์ ซี
ตรงข้ามโรงกลั่น
เอส พี อาร์ ซี
เอส ที อาร์ ที
มาบตาพุด
มาตาพุธนะพี่น้อง มา
อาจจะเล่นคอนเสิร์ตเลยมึง
ฮะ
เวทีแรกอาจจะเล่นคอนเสิร์ตเลยว่ามีรับเรื่อง
เป็นยัง
เอามัน เวทียังบ่แล้วเล่นคอนเสิร์ตเลยแหละบ่มีรับเรื่อง
อืม เวทีกะกำลังใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
นอนไปอิ่มเตีย
นอนจังไหน นอนไปแป๊บหนึ่งนี้จะเสียงโทรศัพท์วิ่ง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 ขึ้นอยู่เบิดคืนเบิดมือ
ตั้งปลุกโดยอัตโนมัติแล้ว
ตื่นได้แล้ว <laughs> เออ
ยังบ่
ไปได้ไหนกับหมู ฮะ
เสียได้กับปุกกี้
เออ
อยู่จากสัน
เอาเอาเสียงมาตั้งเวียนนะนี่นะเออ
เอาวะ
ตื่นได้แล้วจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงเมื่อไหร่บ่มัว ไอ้แค่ไอ้แค่แต่ยินมาเศร้าดิ
พอกระตือนได้แต่สิก่อนก็เสียว่าหัวประเดี๋ยวนี้
เอาก็บ่ได้ยินบ่ตอนอันนั่งรถนะแหมมันขึ้นมาอยู่ช่วงนึงน่ะตอนจักโมงบ่ตอนเฮาสิมาพักนี่ล่ะ
เออ
ไอ้แค่กะแนมหาเสียงผู้ใด ว่าเสียงผู้ชายใหญ่ๆเนาะ
ข่อยกันเนี้ยมา
อยากจะเห็นมึงแนมหากูแล้วว่ากูหลอนบ่ มาจังหน่อยเห็นเพิ่นไปปิดโทรศัพท์เพิ่นเออสงสัยว่าจะเอาเสียงตั้งเด้อเลยวะ
เป็นเสียงเนี่ยรู้เคยหูจัก
เปิดด้วยค่ะหมู
ห้าตัวบริษัท
เปิดเสียงด้วย แต่ก่อนแต่ก่อนเขาเจะสิฮิตเด้เขาเจะจะให้ ให้แฟนอัดเป็นเสียงให้แล้วเขาก็เสียมาตั้งเป็นนาฬิกาปลุก
อันนี้ว่ามันแฟน
เออนี่ว่าเป็นแฟนแต่พูดถึง
ดาวติ๊กต็อก
ตอนตอนนั้นน่ะเขาจะจะฮิตมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ถือกันแน่นอนครับไม่ไม่เอฟซี พี่ใส่ก็ไอเขีย
อะไรนะมาตาพุทธ
ขับรถมาไอเขียกันยังบ่หูเลย
ตรงข้ามโรงกลั่น เอส พี อาร์ซี
อ้าวมันภาษาอังกฤษเนาะ มาตาพุทธ
ก็จะว่าไปทะเลแจ็คเถื่อ
ไปยัง
เลิกงานนี่บ่ไปกับพยาบาลอีกแล้ว
<laughs> ไปยัง
เดี๋ยวเราสิพามาเว้ย
พ่อพาไปอันนี้ไลฟ์บ่พ่อพาไปนั่งนานบ่
เอาว่าสิคุยอันนี้เนี่ย ให้เพิ่นมาก่อน คุยเรื่องไม่
อืม
น้องมานะใช้เงินหนึ่งวันหนึ่ง หนึ่งวันหนึ่งแสนกับอะไร
อืม ปรึกษาเรื่องไม่น้ำพอเพื่อน เออ
เราว่าเสียง อันนี้บุกกินข้าวเห็นบ่
ให้
โอ้บอก โอ้
เสียงปลุกไป ยามไปเฮ็ดงานตอนเช้าไหม ปลุกมื้อเช้าบ่แปดโมงบ่ แปดโมงครึ่ง สมมุติว่าเขาขี่ออกมาแต่ไกลๆสิฮอดอดีตนะเสียงผู้ชายทางไหนมาบอกนี่
เออ อันนี้เสร็จของแม่อันนี้เสร็จ ของ หก หกหนึ่ง
มานั่งมานั่งแล้วก็วินถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเข้ามา
พวกอันพวกของอันคุณแม่นี่เสร็จแล้ว แม่น่าเสร็จก็จะเป็นรวม ก็จะเป็นรวม
เป็นรวมของแม่แม่
เป็นเป็นรวมของบ้านพลังรักของแม่แม่ แต่ที่เหลือมันจะเลือน มันเป็นหกหมื่นเนาะของอันที่เฮ็ดแยกไปแล้ว เหลืออีกสี่หมื่นก็เฮ็ดรวม แล้วก็จะมาทำของแม่ดาว สามหมื่น วันนี้ทำของแม่อาณา
พรุ่งนี้เป็นรวม
พรุ่งนี้รวมสี่หมื่นแม่อันดาโอ้อัน แล้วก็แม่ดาวอีกสามหมื่นวันต่อไป แล้วก็จบ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มันพออันนี้ไปเขาเขามองเก็บมือเดียวมันคือสิเบิดแล้วแล้วมาไล่เขาคือ
<laughs> มื้อนี้เท่าไหร่กับหมู หวันที่สี่ เหลืออีกแต่สิบเอ็ดมื้อ
ป๊าด
<laughs>
สิบเอ็ดมือก็หาไม่เหรอเนาะ สิมาเฮ็ดจะมาได้นี่ก็ได้เด้ต้องหาไม่
สิเฮ็ดมื้อสี่หมื่นมื้อเดียวเลยบ่
ก็ต้องมีก็ต้องเฮ็ดไปรวมมือนั้นแต่ก็ต้องถามก่อนว่าเพราะว่าไม่มีของอัน ของแม่มากับอันแม่จันแปดจีนะมาหมื่นหนึ่งแล้วก็คุณยายเพิ่นหมื่นห้าคุณยายเพิ่นเฮ็ดรวม แล้วก็
อ่านมึงก่อน
แม่แม่รวมกัน
บ่ซั้น บ่ซั้นก็แบบอันนี้ก็ได้แบบ เฮ็ดเป็นรวมเท่านี้แล้วก็ของคุณยายเพิ่นนี่หมื่นหนึ่งเราก็เฮ็ดแยกให้เพิ่นก็ได้แต่ว่าเป็นมื้อใหม่จั่งซี้นะ
คุณยายเพิ่นมันบ่เฮ็ดแยก
อืมถ้าเพิ่นเฮ็ดรวมก็สิได้เฮ็ดพวงเดียวได้ตั่ว
เพิ่นอันเพิ่นอัน บอกรายละเอียดมาแล้วเดะ
คุณยายบอกแล้วว่าไม่ทำแยกทำรวม คุณยายคุณยายไม่ทำเดี่ยว
เข้า เข้าใจอยู่พูดถึงถ้าอยากให้แบบได้ห้อยหลายหลายมื้อจั่งซี้นะ แต่คันเฮ็ดรวมก็คือรวมแล้วก็นี่แล้วก็ของแม่ดาวแล้วก็หมด เอาสำหรับพี่น้องจะใช้คลิปนี้ค่อยขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า